ตัวตนหรือการทำ content มันไม่ใช่ทำแค่ ตามกระแสไปวันๆนะคะ ไม่ได้ทำเพราะว่าฉันแค่อยากรวยฉันอยากได้ยอดวิวฉันอยากดัง ถ้าเราคิดแค่นั้นน่ะ content ของเราจะไม่มี emotion นะคะ emotion หมายความว่ามันจะไม่มีความเป็นคุณ ไม่มีอารมณ์ของคุณ ไม่มีธรรมชาติของคุณ ไม่มี สิ่งที่คุณแสดงให้คนดูรู้สึกไปกับคุณได้เนาะเพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเวลาทำ content น่ะก็ทำไปตามโค้ชครูเขาบอกกันน่ะแต่ลืมสิ่งหนึ่งคืออะไรว่าลืมหา passion ของตัวเองนะคะลืมหาว่าจริง ๆ แล้วอะฉันทำ content เนี้ยเพราะฉันรู้สึกอยากทำมันจริงๆอะฉันรักมันจังเลยนะคะ และคำว่า passion คุณอย่าไปจมปลักว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ไปจนตายนะแต่มันเป็นสิ่งที่ณขณะนี้คุณมีความรู้สึกที่อยากทำแม้ไม่ได้เงิน แม้มันจะเหนื่อย แม้คุณจะอะไรก็ช่าง แต่คุณจะรู้สึกคิดถึงและอยากทำมัน นั่นแหละค่ะคือ content ที่ดีที่สุดและเป็นธรรมชาติที่สุด อย่าลืมนะคะ ปัจจุบันมันไม่ใช่ยุค 3579 ที่มันจะต้องอยู่ในจอแก้วเนาะมันเป็นยุคสมาร์ทโฟนนะคะเป็นยุคออนไลน์ที่เราต้องการความสดใหม่และความเป็นตัวเองที่สุด การมีเอกลักษณ์ชัดเจนที่สุดนะคะนี่ถึงจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักสร้างตัวตนสร้างความสำเร็จถ้าความสำเร็จของครูไม่ได้เปรียบถึงดัง content แบบเป็นคนตามเป็นล้านเอายอดวิวหลักล้านอะไรอย่างนี้นะแต่ครูมองว่าคนที่สร้างตัวตนสำเร็จคือคนที่สามารถหารายได้ใน content นั้นทุกคลิปวิดีโอ นี่คือสิ่งที่ประสบความสำเร็จสำหรับครูนะคือการเป็นอิสรภาพในการมีชีวิต นี่คือ content ที่ดี